สวัสดีครับผม BigChorn รถบ้านนะครับวันนี้นะครับก็มาปิดการขายนะครับเดี๋ยวสไลด์คันนี้นะอเวนซ่านะครับต้องบอกว่าคนสนใจเยอะมากๆนะครับแล้วก็ต้องขอโทษทุกเสียงทุกสายด้วยนะครับที่โทรเข้ามาเออเราไม่ทันนะฮะคันนี้เนี่ยปีขายไปส่งพี่สมโภชนะครับที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะฮะค่าสไลด์พี่สมโภชออกเองนะครับต้องบอกอย่างนั้นเลยนะแต่ว่าผมก็ลดไปนิดหน่อยนะพี่สมโภชก็ออกค่าสไลด์เองนะครับตอนนี้ก็สไลด์ยิงยาวไปขอนแก่นนะครับตอนนี้เวลาเก้าโมงหน่อยๆถึงนู่นก็ประมาณสามโมงนะครับเช้านี้ก็หลังหวยออกนะฮะ น่าจะแห้งๆหน่อยนะเพราะว่าโดนหวยกินนะครับอ้าวโอเคครับเดี๋ยวมาดูรถ สไลด์ขึ้นไปครับทีมงานมืออาชีพนะฮะแล้วก็เอ่อเวลาสไลด์ไปเนี่ยต้องบอกว่าผมจะเก็บมัดจำก่อนนะครับหลายๆคนบอกเอ๊ะมีเก็บปลายทางหรือเปล่านะเออถ้ามันรถคันละร้อยสองร้อยนี่ผมจะเก็บปลายทางเลย <laughs> นะครับเพราะว่าวิ่งออกไปแล้วมีค่าใช้จ่ายนะฮะเนี่ยเนี่ยพี่เขาเก็บเลยนะฮะต้องบอกเขาเก็บเลยนะ นะครับบางที เอ๊ะส่งแล้วเก็บปลายทางอย่างนี้เราก็ลำบากใจนะฮะ บางคนก็ไม่กล้ามาจำตรงนี้ผมเข้าใจนะครับนะแต่ว่า เป็นกฎไว้เลยนะต้องมาจำนะถ้าไม่จำก็มาเองง่ายๆแค่นั้นเองนะครับ อ่ะรอดูฮะตอนนี้กำลังรัดสเตย์อยู่ นะครับ มีโชคสไลด์ออนนะเรียกใช้บริการได้นะครับเบอร์โทรด้านข้างเลย นะฮะ นี่ เรียบร้อยครับ ไปแล้วครับอำเภอพลขอนแก่น นะฮะมีบริการส่งถึงบ้านเลย ครับ
ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ต้องขอบคุณพี่สมโภชและครอบครัวมากๆเลย ที่ซื้อรถคันนี้กับน้อง BigChorn นะครับ ก็ขอบคุณมากๆอีกครั้งเด้อครับ